ชีวิตที่พอเพียงคือชีวิตที่รู้จักใช้รู้จักพอ
เช้านี้ต้องแปรงฟันให้สะอาดหน่อย ใช้ยาสีฟันหลอดใหม่เลยดีกว่า
นี่เธอจะทำอะไรอะหลอดเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ เห็นไหมเราจะใช้ของอย่างคุ้มค่าอยู่อย่างพอเพียงรู้ไหม
รู้แล้วจ้ะ ต่อไปนี้ฉันจะใช้ของอย่างคุ้มค่าอยู่อย่างพอเพียงจ้ะ
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่น่ะ
ก็ทำการบ้านนะสิเนี่ยเยอะมากเลย เราดินสอจนสั้นและใช้ไม่ได้แล้วทิ้งดีกว่า
อุ๊ยเธอจะทำอะไรอ่ะ จะทิ้งทำไมใช้ได้ตั้งเยอะ
จะใช้ยังไงมันสั้นขนาดนี้จับไม่ได้แล้ว
เออนี่ไม่รู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเลย ก็แค่เอาด้ามจับมาต่อเข้ากับดินสอ เราก็สามารถใช้ดินสอได้นานเลยแหละ
เออจริงด้วย
ฉันชอบหนังสือการ์ตูนจังเลยอ่านแล้วสนุกดี
ฉันว่าเดี๋ยวเราไปซื้อหนังสือการ์ตูนมาอีกดีไหม
ดีเลยซื้อมาเยอะๆเลยนะ
อ้าวพวกเธอจะไปไหนกันน่ะ
ใช่ใช่จะไปไหน
ใช่ใช่ใช่
จะไปไหน
ฉันกำลังจะไปซื้อหนังสือ
พวกเธอจะไปกับเราไหม
ทำไมต้องไปซื้อได้ล่ะ ที่นี่มีห้องสมุดประชาชน ให้เรายืมหนังสือได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ไปกันเถอะที่นี่มีหนังสือให้เลือกอ่านเยอะด้วย ช่วยประหยัดเงินคุณพ่อคุณแม่ด้วย
แถมยังได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอีกด้วยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
น้ามิมี่กับพิมนีกำลังทำอะไรกันอยู่น่ะ
เออ ใช่ใช่ เธอจะทำอะไรอ่ะ
ก็เศษใบไม้พวกนี้ละสิ มันหล่นเกะกะเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ฉันกับพิมก็เลยคิดว่าจะเผาใบไม้ซะจะได้ไม่ต้องเกะกะ
นี่ไงเตรียมไฟแช็กมาเผาเรียบร้อยแล้ว ใบไม้พวกนี้ถ้าเรามองเป็นขยะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเรามองแบบการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเราก็ใช้ประโยชน์จากมันได้
ยังไงอะ
ยังไงอะ
ง่ายมากแค่เอาใบไม้พวกนี้ไปทำปุ๋ยหมัก แล้วเอามาใส่ต้นไม้ต้นอื่นก็ใช้ประโยชน์จากมันได้แล้ว
นี่แหละคือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไงล่ะพวกเรา
ชีวิตที่พอเพียงคือชีวิตที่รู้จักใช้รู้จักพอ